ไม่ได้
ใส่เสื้อผ้าเองได้
ได้เด็กๆใส่ได้นะ
เรามาดู อันที่หนึ่งนะคะ ที่เด็กๆทำเองได้
แล้วไม่หันนั่งอยู่เก้าอี้กินข้าวเองอีกแล้วอ่ะ
โอ้ ลูก ก็หาเราเองได้ไหม
แปรงฟันเองกินข้าว
ไม่นะ
หัวแปรงฟันเองกินข้าวเองเก่งมากเลยค่ะ
เอง อาบ เอง
ได้ครับ กินข้าว
ก็หอ
ทำไม มั่งบอก
อันดาอาบน้ำเองค่ะ
ทำอะไรเอง
กินข้าว
สไลด์ที่หนึ่งนะคะ
อาบน้ำ
เป็นเรื่องที่เด็กๆสามารถทำเองได้ง่ายๆเลย เป็นภาพอะไรลูกเห็นไหมคะ
ไป
เขากำลังทำอะไรอยู่ เขากำลังทำอะไรลูก
ก็จะลังคุณนอนอยู่
เขากำลังเก็บที่นอนนะคะ
ไม่สนใจอย่างอื่นสนใจ
เห็นไหมคะ เก็บที่นอนทีนี้
เก็บที่นอน
อยู่ที่โรงเรียนครูสอนว่ายังไงคะ เมื่อเราตื่นนอนแล้ว
ตอน
เราต้องเก็บที่นอนเอง
นี่คุณครู
ครับ
คุณ
เก็บที่นอนเองแล้วทีนี้หนูก็จะเอามาให้คุณครูมัดที่นอนให้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปเก็บไว้ในช่องของตัวเอง
ที่นอนของเด็กฟ้าหายไหนแล้ว
อยู่ที่บ้านนะคะเวลาตื่นนอนแล้ว หนูก็ต้อง รู้จักเก็บที่นอนพับผ้าห่มเองนะคะ แล้วค่อยไปอาบน้ำแปรงฟัน เก็บที่นอนเองแล้วต่อไป แปรงฟันด้วยตนเอง ไหนใครแปรงฟันด้วยตัวเองคะวันนี้
เป็นอันนี้ หนู
น้องอันดายก
สายฟ้าแปรงฟันหรือยังคะวันนี้
อันดา
หนูแปลฟัง
ดู มีก๊อกน้ำดูมอนสเตอร์ดู
แปรงฟันด้วยตัวเองนะคะ เก่งมากเลย หลังจากที่แปรงฟันเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรต่อลูก
กาแก่ แก่
แปรงฟันแล้วก็อาบน้ำ ทีนี้อาบน้ำเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ อาบน้ำเสร็จแล้ว เราก็จะมาแต่งตัวใส่เสื้อผ้าเอง
นี่ อันนี้วางมือ อันนี้วางมือนี่ถู
นะคะ ใครที่ทำเองได้เก่งมากเลย
ทำอะไรคะดิ
และ
ไม่แปรงฟันแล้วทำอะไรต่อ
แปรงฟัน
บอกพูดลูก
แล้ว
เอาแปรงฟันนี่แปรงฟัน
ต่อไปนะคะ หลังจากที่แปรงฟันเสร็จแล้ว เราก็จะมา
อะไรคะ
ทานอาหารด้วยตัวเอง ใครทานอาหารด้วยตัวเองได้คะ คุณแม่ก็จะทำอาหารให้ตอนเช้า น้องปลายฝนเก่งมากค่ะ
อะไรเลย
คุณแม่ก็ทำอาหารให้ตอนเช้านะคะ ทีนี้เราแต่งตัวเสร็จแล้ว เราก็จะลงมารับประทานอาหารก่อนไปโรงเรียนทุกวันเลย
ขอบคุณปุ้นที่ให้รางวัลค่ะ
ค่ะ ต่อไป
ต่อไปทำอะไรเองไหม
เมื่อเรามาที่โรงเรียนนะคะ
รีบทำอะไรคะนี่
หรือว่าอยู่ที่บ้าน
ทำ อะไรนะ
เมื่อเราเล่น
เจ็บอ่ะ
ของเล่นเสร็จแล้ว เราต้องทำอะไรคะนี่
เล่นเจ็บ
เด็กชายคนนี้กำลังทำอะไรคะ
แล้วต้อง นี้ทำนี้ไม่เจ็บละเล่นค่ะ
เก่งมากค่ะ เขากำลังเก็บของเล่นไว้บนชั้นเห็นไหมคะ
ตรงนี้ตรงหน่อย เล่น
ของเล่นของเขาจะมีตุ๊กตา
ต้นเดต้นเดละคร
มีฟุตบอล แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะเลยข้างล่าง เขาเล่นเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเก็บไว้ที่
ตกไป
ชั้นวางของนะคะ
ตกไป
หลังจากนั้น พอ
ตั้งคู่
ก็จะเป็น นำเสื้อผ้า
อันนี้ทำอะไร
ที่ใช้แล้วนะคะ ใส่ในตะกร้า
มาหันมาหันคู่มาแล้ว
เมื่อเด็กๆเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว
คู่คู่ก่อน
ออกไป
เราก็จะเอาเสื้อผ้าชุดเดิมนะคะ ที่เราใส่แล้ว มาเก็บไว้ในตะกร้านะคะ เพื่อที่จะให้คุณแม่ซักให้เด็กๆทำเองได้ไหมคะ
นอน
เสื้อผ้าที่หนูใส่แล้วนะ มาเก็บไว้ในตะกร้า ทีนี้คุณแม่ก็จะเอาไปซักให้นะคะนี่ ต่อไป ก็จะเป็นใส่ถุงเท้าหรือว่ารองเท้าด้วยตัวเอง ไหนใครใส่รองเท้าด้วยตัวเองได้คะ
ไหนทำได้ไหม
เก่งมากค่ะน้องกล้วยหอมใส่ได้
ไว้บาย
เวลามาโรงเรียนนะคะคุณครูก็จะให้ใส่ถุงเท้ารองเท้าหนูก็ฝึกทำนะคะให้คุณแม่พาฝึกทำทีนี้หนูก็จะทำเองได้
น้ำคุณ ไปโรงเรียนทำไงแต่งตัวใส่ถุงเท้ารองเท้า
หลังจาก
ถุงเท้า
ใส่รองเท้า
รองเท้า
เสร็จแล้วนะคะ
นั่น
เมื่อมาถึงโรงเรียน คุณครูก็จะมีชั้นวางรองเท้าให้ ทีนี้หนูก็ถอดรองเท้าหน้าห้องนะคะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้บนชั้น ตรงที่เป็นหมายเลขของตัวเองนะคะที่เป็นระเบียบ
รองเท้า
ทีนี้รองเท้าของเรานะคะ ก็จะไม่หาย
ถอดรองเท้าแล้วก็เก็บ
ไม่ไปสลับกับของพี่อนุบาล2นะคะ เพราะว่าเราเก็บไว้ในช่องที่เป็นหมายเลขของตัวเอง
ไม่
และต่อไปนะคะ
รู้จัก
เมื่อทานข้าวเสร็จนะคะคุณครูสอนว่า ให้หนู เก็บจานข้าวที่ตัวเองทานเสร็จแล้วนะคะ เอาไปเก็บไว้ ให้กับ
จานข้าว
แม่บ้านนะคะนี่เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปเก็บไว้ ให้แม่บ้านเอาแยกช้อน แล้วก็แยกถ้วยแยกจานนะคะ
ต้องเร็วนะ ใกล้ๆ
เสร็จแล้วเราก็จะล้างมือ แล้วก็เตรียมตัวเข้านอน
ไอจะ ไว้ไง
น่ะล้างมือกินข้าวแล้วก็ล้างมือ
ทีนี้เดี๋ยวครูจะถามอีกรอบนึง อันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆสามารถทำเองได้ เริ่มตั้งแต่ ปูที่นอนเก็บที่นอนด้วยตัวเองคุณครูถามทีละภาพนะคะ ใครที่เก็บที่นอนด้วยตนเองได้คะยกมือ
เก็บที่นอนได้
เดี๋ยวครูจะให้คะแนนคนที่ทำเองได้
น้องเบลเก็บที่นอนเป็นไหม
เก่งมากค่ะ ทำเองได้หมด
เก็บเป็นยกมือขึ้นเลยน้องเบลยกเก็บเป็น
เลย ต่อไปนะคะภาพที่สอง แปรงฟันด้วยตนเองค่ะ วันนี้ใครแปรงฟันเอง
นะคะแปรงฟันวันนี้แปรงฟัน
ไหมคะเก่งมากค่ะทำเองได้หมดเลย
น้องเบล เป็นน้อง
ดูคุณครูมอง
เออแปรงฟันได้
ต่อไปภาพที่สามนะคะ ทานข้าวด้วยตัวเองวันนี้ใครทานข้าวด้วยตัวเองคะ
ยกมือขึ้น
ทานข้าวด้วยตัวเองเก่งมากค่ะ
ยกมือก่อนยกมือ
ต่อไปนะคะ ภาพต่อไป เก็บของเล่นด้วยตัวเอง
ฟังครูพูด
เมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะครูบอกว่าให้นำไปเก็บไว้ที่เดิม
อยากฟังครูพูด
เด็กชายคนนี้เขาก็ไปเก็บไว้ที่ชั้นวางของใครเล่นของเล่นเสร็จแล้ว
เล่นของเล่นแล้ว
แล้วนำไปเก็บไว้ที่เดิมใครเก็บของเล่นด้วยตัวเองคะยกมือ
ยกมือขึ้นก็ลูกเออ
เก่งมากค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ นำเสื้อผ้าที่ใช้แล้วไปใส่ในตะกร้าเอาใครเก็บเสื้อผ้าเองบ้างคะ
เก็บได้
ยกมือค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปใส่รองเท้าถุงเท้าเองไหนใครใส่รองเท้าเองได้แล้ว เก่งมากค่ะ
ใส่เองได้ไปรองเท้า
ทำเองได้หมดเลย
ใส่เอง
ใส่เองได้แล้วค่ะ
ต่อไปนะคะ ถอดรองเท้าอย่างเป็นระเบียบ
นั่งดีๆไปนั่งเรียนดีๆ
ใครถอดรองเท้าไว้บนชั้นบ้างคะ เวลามาโรงเรียน
อ่านดา
เก่งมากค่ะ และภาพสุดท้ายเมื่อทานข้าวเสร็จแล้ว ต้องนำจานข้าวนะคะ ไปเก็บไว้
ไปลา
ที่ชั้นเอาไหนใครเก็บจานข้าวของตัวเองบ้างคะ
ยกมือขึ้นที่หลัง เก่งเก่งแต่
เก่งมากค่ะ ทีนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม
ยก
ที่เด็กๆสามารถทำเองได้นะคะ
เลยฟังครูเอา
ไม่ยากเลย อยู่ที่โรงเรียนครูก็สอนทีนี้เมื่อกลับไปถึงบ้านนะคะ เด็กๆก็ต้องทำเหมือนทำที่ ตอนที่อยู่โรงเรียนนะคะ ไม่ใช่ให้ทำเฉพาะที่โรงเรียนนะลูก หนูต้องทำที่บ้านด้วยนะคะ
ว่าตก
ที่โรงเรียนทำทุกอย่างเลยใช่ไหม
ทีนี้เดี๋ยวครูจะพาทำแบบฝึกหัดนะคะ
คืนหลับ
วันนี้มีแบบฝึกหัด1แผ่น ให้หนูเอาใบงาน
แบบฝึกหัด
ชุดเสริมทักษะนะคะ เล่ม1 หน้า 13
เล่มหนึ่งใช้
ใช่แล้ว
ขนาด
เห็นไหมคะ
เล่มหนึ่งเอามาขนาดเล็กไหล
ว่าเลย
เล่ม1หน้า13นะคะ จะเป็น แผ่นการบ้าน
ภาษาเลย
ที่จะมีรูปใบหน้าคนแล้วก็หมายเลข1นะคะ
รอดูท่านก่อน
นี่ใช่ไหม
อันนี้บอ
เด็กๆเอาขึ้นมาค่ะภูผาเก่งมากเลยนี่เหมือนของภูผานะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่มีหมายเลข1นะคะ มีหน้าคนแล้วก็มีหมายเลข1
อ้นตา
ใส่
นี่
หาอาบน้ำ
มัน
นี่
เป็นแบบ
สองสามแม่ปุ้นมา นี่หาแปรงฟันหาแปรงฟันหาแปรงฟัน
ฟังคุณครูก่อนคุณครู
หากินข้าวกับน้าปุ้น
ตาตั้ง
เพื่อนดีทำอะไร
ทีนี้เด็กๆเตรียมขึ้นมานะคะ ใบงานแล้วก็ดินสอนะคะ เดี๋ยวครูจะแจ้งว่าให้ทำอะไร
ดินสออยู่ไสล่ะลูก
วันนี้ใบงานไม่ยากค่ะแป๊บเดียว
หน้าใดเนาะ
สอ
แม่ปุ้นปุ้น
เออทำแล้วกับมัน
ทำแล้วค่ะ
ได้ทำแล้วนะคะ เดี๋ยวดูเพื่อนๆทำก็ได้ค่ะ
ดินสอแม่อยู่ไส
อันดาก็ทำแล้ว
เออเดี๋ยวนะ
ทีนี้นะคะเมื่อดินสอกับใบงานขึ้นมาแล้วนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ขีดเส้นเฉียง ทับภาพเด็กที่มีจำนวนเท่ากับ1นะคะ ก็คือหมายเลข1เห็นไหมลูกหมายเลข1ที่อยู่ข้างๆกับใบหน้าคุณนะคะ ทีนี้ให้หนูมาดู มันจะมีภาพเด็กชายกำลังแปรงฟัน1คนนะคะ ภาพต่อไปเป็นเด็กชายแล้วก็เด็กหญิงกำลังนั่งทานข้าวนะคะ อันนี้มี2คนนะคะ ต่อไปภาพข้างล่าง เด็กหญิง2คนนะคะกำลังแต่งตัว อันนี้ก็มี2คนนะคะ และภาพสุดท้ายเป็นภาพเด็กชายกำลังอาบน้ำนะคะ อันนี้มี1คน ทีนี้ให้เด็กๆนะคะ ขีดทับภาพจำนวนคนที่มี1คนค่ะ
ทำแล้วน้องเวลทำแล้วแม่เอ๋พาทำแล้วนี่ทำเสร็จแล้วค่ะ
เด็กๆลงมือทำเลยค่ะภาพแรกแปรงฟันค่ะ เด็กชายแปรงฟันมีกี่คนคะเขาแปรงฟันอยู่กี่คน
มีกี่คนมีกี่คนหนึ่งคนค่ะ
มี1คนนะคะ เราก็จะขีดทับภาพ
คนค่ะยกมือขึ้นด้วยหนึ่งคน
แปรงฟันนะคะ
ทำอย่างนี้ลูกทำอย่างนี้หนึ่งคนค่ะ
ขีดทับเลยค่ะหนึ่งคนค่ะ เด็กชายที่กำลังแปรงฟันนะคะ
แปรงฟันมีหนึ่งคน
มือหนึ่ง
ต่อไปนะคะ
ภาพที่สองมีภาพ
ชายกับเด็กหญิงที่กำลังนั่งทานข้าวมีกี่คนคะ
มีสองคนภาพที่สอง
มีสองคนนะคะเราขีดไหมคะมีสองคน
คน
ขีดทับไหมคะ
ไม่ได้ขีด
ไม่ขีดนะคะเก่งมากเพราะว่า
ไม่ได้ขีด
เขากำหนดให้เราขีดทับแค่ ภาพที่มีหนึ่งคนนะคะต่อไปข้างล่างค่ะ
ข้างล่าง
เด็กหญิงสองคนนะคะกำลังแต่งตัวเราขีดไหมคะ
ไม่ขีด
หนูขีดไหมลูกหนูไม่ขีดนะคะเก่งมากค่ะเพราะว่าเขามีสองคนนะคะจะ
สองคน
พายุ
สีเขียว
น้องเวลล่าทำเสร็จแล้วจะบอกคุณครูด้วย
ทำเสร็จแล้ว
ภูผาเสร็จหรือยังคะ อ๋อภูผาเสร็จแล้วเก่งมากเลยเดี๋ยวเตรียมตัวถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะ สายฟ้า
น้องเวลล่าเสร็จแล้ว
สายฟ้าเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
คุณครูนี่คืออะไร
และภาพสุดท้ายนะคะเป็นภาพ
นี่อะไร
เด็กชายกำลังอาบน้ำนะคะมีกี่
วันนี้อะไร
เด็กชายกำลังอาบน้ำแล้ว
คนลูกเด็กชายอาบน้ำมีหนึ่งคนนะคะเราก็จะขีด
มี
ทับภาพเด็กชายที่กำลังอาบน้ำนะคะในใบงานนี้นะคะเราก็จะขีดทับ เด็กชายที่กำลังแปรงฟันแล้วก็เด็กชายที่กำลังอาบน้ำนะคะสองภาพทีนี้ไหนใครเสร็จแล้วโชว์ผลงานให้ครูดูหน่อยค่ะ โชว์ขึ้นมาเลยลูก เก่งมากค่ะเสร็จหมดทุกคนเลย ทีนี้เดี๋ยวรอให้คุณแม่ถ่ายรูปให้นะคะแล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะครูก็จะเข้าไปให้คะแนน
เขียนตาม
ทีนี้
ยา
การบ้านวันนี้นะคะคุณครูจะไม่ให้เด็กๆเขียน
นี่
เดี๋ยวคุณครูนะคะเดี๋ยวฝากถึงผู้ปกครองนะคะเดี๋ยวการบ้านวันเสาร์อาทิตย์นะคะคุณครูจะส่งลิงก์ให้ในไลน์กลุ่มนะคะแล้วทีนี้ให้ผู้ปกครองเข้าไปทำแบบฝึกหัดในไลน์กลุ่มนะคะเราจะทำในโทรศัพท์ จะเป็นการโยงเส้นหรือว่าจับคู่อะไรเดี๋ยวครูจะ ทำใบงานให้นะคะแล้วก็จะส่งไว้ในไลน์กลุ่มนะคะทีนี้ผู้ปกครองก็ ให้น้องดูนะคะแล้วทีนี้ก็ให้น้องโยงในโทรศัพท์ได้เลยแล้วก็วิธีการส่งเดี๋ยวครูจะอัดเป็นคลิปวิดีโอให้นะคะแล้วทีนี้ให้
ทำการบ้านเสร็จแล้ว แล้ว
บ่าย
ผู้ปกครองศึกษาวิธีการทำใบงานในโทรศัพท์แล้วก็ วิธีการส่งงานนะคะแล้วทีนี้เวลาตรวจงานนะคะคะแนนของน้องก็จะขึ้นในตอนนั้นเลย เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วนะคะจะเป็น การบ้านให้น้องทำในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ อันนี้ก็จะน้องก็จะไม่ได้เขียนนะคะ ไม่ได้เขียนในกระดาษเหมือนเดิม ก็จะเป็นทำในโทรศัพท์นะคะ ก็จะง่ายขึ้น เดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิปวิธีการใช้งานให้ผู้ปกครองดูก่อนนะคะ ผู้ปกครองศึกษาก่อนนะคะแล้วค่อยเริ่มทำใบงานค่ะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้นะคะ เดี๋ยวครูจะแจ้งในไลน์กลุ่มอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับใบงานนะคะ เราก็จะทำต่อเนื่องเหมือนเดิม แต่ว่าลิงก์ที่ครูให้ฝึกทำนะคะ เราก็จะทำเป็นการบ้านในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
เมื่อ
สำหรับวันนี้นะคะ
เหตุ
เด็กๆก็ทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเจอกันวันจันทร์นะคะ เราจะหยุดเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวเราเด็กๆก็จะไปทำการบ้านในลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ
เดี๋ยวฟังคุณครูเบา
วันจันทร์นะคะ เราจะขึ้นหน่วยที่3จะเป็นหน่วย
หน่วยที่
อารมณ์ของฉันนะคะ เราจะขึ้นหน่วยที่3 แล้ว
ขึ้นไปแล้ว นี่สุดเทศแล้ว
หน่วย ที่สอง
นี่
สำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ก็คุณครูก็มีเรื่องจะมาฝากแค่นี้นะคะ เราจะเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีคุณครูสวัสดีค่ะบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
ยบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะเก่งมากเล
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย
ค่ะ เอาซ้ำนี้
ดีเนาะ เสร็จแล้วจะยกขึ้นลูกยกขึ้น
บายค่ะ
การ
เจอกันวันจันทร์นะคะ
เคไปเลย
เห็นในโทรศัพท์เห็น งาน
เก่ง